สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nirvana Magnolia Channel นะครับ วันนี้เรามาร้านพี่แมวปลาแม่น้ำนะครับ เรามาดูซิว่าพี่แมวมีปลาอะไรมั่งอัปเดตนะครับปลาสวยงาม มาดูตู้แรกก่อนเลยนะ ตู้แรกคือปลาเทพานะครับ ไซส์ค่อนข้างจะใหญ่เลยนะฮะ เทพานี่ตัวเท่าไหร่ครับพี่แมว 1,500นะครับ
สั้นเบอร์หนึ่ง
สั้นเบอร์หนึ่งนะครับ แต่ไปอ่านอาหารอีกทีนะอ้วนเลย เราดูตู้ต่อมานะครับ ด้านนี้ดีกว่า ตู้ต่อมาก็ตะเพียนทองนะครับ แล้วก็มีปลาตะพากปนอยู่นะครับ แต่ส่วนมากจะเป็นตะเพียนทองนะครับ แล้วก็ตะเพียนทองครับ แล้วก็มี ตะเพียนแพลตินัมด้วยนะครับ แล้วก็ปลาแรดเผือกตาแดงนะครับ อันนี้ ตัวนี้เป็นปลาบึกป่ะครับพี่แมว ปลาบึกป่ะครับ ปลาบึกนะครับ ตัวเท่าไหร่ครับ อันนี้ปลาบึกนะครับ มีตะเพียนแพลตินัมด้านในอันหนึ่งก็ตัวหนึ่ง เดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ ต่อมาตู้ต่อมาก็มีปลาตะเพียนทองนะครับ เยอะเลยนะฮะ แล้วก็มีปลาแรดเผือกตัวใหญ่เลยนะ อันนี้ น่ารักนะเนี่ยหัวโหนกเริ่มโหนกแล้ว แล้วก็มีปลาตะเพียนทองปนตะเพียนแพลตินัมนะครับ แล้วก็มีปลาตะเพียนอินเดียก็มีนะครับ ลูกปลายี่สกไทยก็มีนะฮะปนตัวนี้ ตัวนี้จะน้ำข้นหน่อยใส่ใบหูกวางนะครับ เป็นธรรมชาติเลยนะครับ เรามาดูตู้ต่อมาตู้นี้นะ ตะเพียนแพลตินัมเยอะเลยนะครับ แล้วก็มีปลาพิงเทลนะฮะ ปลากระโห้ก็มีนะด้านใน ฉลามหางไหม้สั้นก็มีนะครับ
แต่เมื่อก่อนอ่ะ
อันนี้เป็นปลาพวงน้ำเงินนะครับ ปลาแม่น้ำบ้านเราเนี่ยสวยเลยนะครับ ตู้ต่อมานะครับก็คือปลาเทโพนะครับเทโพหูดำนะครับ เทโพหูดำแล้วก็มีปลาน้ำเงินนะครับไซส์เล็กนะฮะ ตู้ต่อมานะครับ ต่อมาก็เป็นฉลามหางไหมนะครับ แล้วก็มีปลากระสูบขีดด้วยนะ ปลาพวงน้ำเงินก็มีนะฮะมีหลงเข้ามา ตัวนี้จะเน้นฉลามหางไหมครับตัวนี้ ต่อมาตู้ต่อมานะครับ ก็จะเน้นปลาตะเพียนทองนะครับ แล้วก็มีปลากระแหด้วยนะ อันนี้เป็น short body นะครับเป็นเบอร์1นะครับ มาตู้ต่อมานะฮะ ต่อมาตู้นี้นะครับก็จะเป็น ปลาแรดนะครับเผือกตาแดงนะครับ ไซส์กำลังน่ารักเลย ตัวละ150 บาทนะเห็นป้าย ต่อมาครับก็คือแรดเผือกนะครับ อันนี้ไซส์ค่อนข้างโตแล้วสวย ตู้ต่อมาตู้นี้ก็แรดเผือกครับแต่เป็นเผือกตาดำนะฮะตู้นี้ เผือกตาดำก็สวยอีกแบบหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ ตู้นี้คือแรดเขี้ยวนะครับ ไซส์ค่อนข้างจะใหญ่แล้วนะครับ แล้วก็มีปลาตองลายนะครับ อันนี้ปลาอะไรครับนี่
สตือค่ะ
สตือนะตัวใหญ่ ต่อมานี่คือปลาสตือนะครับตัวจะใหญ่กว่าปลากายอีกนะ สตือ ใหญ่มาก ต่อมา pink tail นะครับ ตัวละ180 บาท แล้วก็มียี่สกไทยนะครับ แล้วก็ปลาแรดเขี้ยวนะครับ แรดเขี้ยวแม่น้ำโขงนะ ตัวนี้สวยนะเขี้ยวมาแล้วดูดี โอ้สวยครับสวยตัวนี้แดงด้วยนะตัวนี้แดงแรดเขี้ยวตัวนี้สวย ต่อมามาดูเยาวชนครับรูปปลาแรดเขี้ยวนะครับ มีให้เลือกเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปมุมต่อไปนะครับ ยี่สกไทยนะครับ ตัวละ 1,500 บาทนะครับไซส์ค่อนข้างใหญ่แล้ว นะครับ แล้วก็มีปลาน้ำเงินนะครับ อันนี้สวยปลาน้ำเงิน มาดูด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะมีหมูอินโดนะครับ แล้วก็ปลา red tail นะครับ อันนี้คือปลากระแหนะครับ เป็นตะเพียนที่ข้างบนครีบดำกระแหนะ อันนี้คือปลากายครับ แล้วก็มีช่อนตัวหนึ่งด้วยนะ น่าจะปลาก้างมั้ง ปลากายนะกับปลาก้างนะฮะ มาดูด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะมีบิเชียเผือกนะครับ แล้วก็มีหมูกระโดงสูงนะครับ แล้วก็ปลาน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ กระโห้นะครับกระโห้ไทยนะครับ ก็มีกระสูบขีดนะครับกระโห้ไทยนี่หางแดงเลยนะครับ สวยนะ อยู่ตู้แล้วแปลว่ากินอาหารแล้วนะครับ กินแล้ว หางแดงสวยนะครับ ซื้อปลาในตู้ก็ชัวร์อีกแบบนึงนะ น่าจะกินอาหารแล้วนะครับ เป็นปลาที่กินอาหารได้แล้ว มาคัดเลือกเลยนะครับ กระโห้แดงๆ หางแดงๆ โอเคครับ เดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ ตู้ต่อมานะครับก็คือเป็น Silver Tiger นะครับ นี่ตัวละ600 บาทนะครับ สวยเลยนะ เป็นลายเสือเลย แล้วก็มี finger นะครับ แล้วก็มี pink tail นะฮะด้านบน โอเคครับ เดี๋ยวเราไปมุมต่อไปนะครับ มาดูตู้นี้นะ ก็จะมีปลาตะเพียนทองนะครับ เป็น short body สั้นเบอร์1นะ แล้วก็มีปลากระแห กระแหก็สั้นเบอร์1นะครับ เรียกกระแหนะ ตะเพียนทอง โอเคครับ เดี๋ยวเราไปมุมต่อไปครับทำความรู้จักเจ้าของนะครับ
สวัสดีครับ
สุดท้ายนี้ขอบคุณพี่แมวเจ้าของร้านนะครับ ครับผม ถ้าลูกค้าทางบ้านสนใจติดต่อเบอร์ครับพี่แมว
0996156915 ค่ะ
ครับผมติดต่อพี่แมวได้เลยนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ โอเคครับปลาแม่น้ำสวยงามนะนี่ลูกค้ามาแล้ว โอเคครับ ฝากกดไลค์กด sub กดแชร์ครับ สวัสดีครับ